เผยภาพแรกจากดาวเทียม THEOS สอง ถ่าย กรุงเทพมหานคร จากอวกาศเห็นรายละเอียดได้ชัดเจนมากวันนี้ สิบห้า พฤษภาคม หกสิบเจ็ด กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อว โดยสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอากาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน หรือ GISTDA จัดงาน THEOS สอง S First Images หรือภาพแรก จากดาวเทียม THEOS สอง เตรียมพร้อมสำหรับการใช้งานในทุกมิติมีหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษาตลอดจนประชาชนที่สนใจเข้าร่วมงานดาวเทียม THEOS สอง ถูกนำส่งขึ้นสู่อวกาศด้วยจรวดนำส่งเวเกอร์เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา หากท่าอวกาศยานยุโรปเฟรนช์เกียนา Guiana Space Center รัฐเฟรนช์เกียนาทวีปอเมริกาและเข้าสู่วงโคจร เป็นที่เรียบร้อยหลายคนติดตามรอคอยว่าเมื่อไหร่ จะสามารถใช้ประโยชน์จากดาวเทียมดวงนี้ได้อย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งทีมวิศวกรดาวเทียมจาก GISTDA และ Airbus ได้ทำการติดต่อกับดาวเทียมอยู่ตลอดเวลาโดยมีการทดสอบ และปรับจูนระบบดาวเทียม รวมทั้งตั้งค่าระบบการใช้งานต่างๆ ให้มีความเสถียรและได้มาตรฐานตามที่สากลกำหนดเพื่อให้ข้อมูลที่ได้จากดาวเทียม THEOS สอง มีความถูกต้อง ซึ่งก็เป็นไปตามเกณฑ์และมาตรฐานของ GISTDA ที่ต้องการ ให้ผู้ใช้งานทุกระดับเกิดความพึงพอใจในการใช้บริการข้อมูล จากดาวเทียมได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลสูงสุด ที่ผ่านมาทีมวิศวกรดาวเทียมได้พบกับปัญหาและอุปสรรค ในการทำงานพอสมควรแต่ก็ได้เรียนรู้และแลกเปลี่ยนกันจนทำให้ทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดีและวันนี้ดาวเทียม THEOS สอง สามารถสั่งถ่ายภาพได้แล้วสำหรับภาพแรกจากดาวเทียม THEOS สอง คือ กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทย ด้วยศักยภาพของดาวเทียม ทำให้ภาพถ่าย ที่ได้มีความคมชัดมาก สามารถมองเห็นวัตถุต่างๆ ที่มีขนาด ห้าสิบ เอ็กซ์ ห้าสิบ เซนติเมตร ได้อย่างชัดเจนเห็นสถานที่ต่างๆ ได้ครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ถนนหนทางรถยนต์บนท้องถนนเรือที่กำลังแล่นอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาตลอดจนคูคลองและลำคลองต่างๆ ทั่วเขตกรุงเทพมหานคร ความคมชัดของภาพที่ได้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ ด้านการวางแผนบริหารจัดการในต่างๆ เช่น ด้านการคมนาคมขนส่ง ด้านการจัดการผังเมือง ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม รวมถึงการวางแผนการจัดการด้านสาธารณูปโภคนอกจากนี้ข้อมูลดาวเทียม ยังมีประโยชน์ในด้านการศึกษาวิจัยในด้านต่างๆ ซึ่งนักเรียนนิสิต นักศึกษาสามารถใช้ประโยชน์ข้อมูลภาพถ่ายจากดาวเทียมได้ GISTDA จะเริ่มให้บริการข้อมูลดาวเทียม THEOS สอง อย่างเต็มรูปแบบภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบ Digital Service Platform สามารถเยี่ยมชม และดาวน์โหลดภาพแรกจาก THEOS สอง ในแบบเต็มซีน และรายละเอียดของแต่ละสถานที่ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีออส สอง เฟิร์สอิมเมจ ดอท จิสเดอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช